มา มอส
สวัสดีครับ
มาทำอะไรอยู่ตรงนี้
มาแอบ กำลังติดตั้ง ห้อง system นะครับ
อืม
จะเสร็จแล้ว แยกกันทำ
อืม
กับพี่ซิ่งนะครับไม่งั้นไม่เสร็จ อันนี้ก็ทำคนเดียวเงาๆเลย
เหงาเหรอ อะ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวแค่เดินสาย
สมมติว่าจะไปคืนนี้หรือว่า
ไม่ไปพรุ่งนี้ครับเปลี่ยนแผนแล้วไปพรุ่งนี้เช้านะครับแต่เช้าแล้วก็ไปตั้งลำโพงเลยตอนเย็นซ้อมใหญ่
อืม
นะครับ แป๊บนึงนะใช้สมาธิ
สรุปเราจะใช้เครื่องคันไหนเนี่ย ปั่นไฟ
คันนี้ครับ
ใช้คันนี้ใช่ไหม
ที่ไม่ทันเพราะว่า คันนี้เอาล้อไปทำอยู่นะครับ
อ่า สีแดงเลยเนาะ เดี๋ยวไปฝั่งโน้นให้ อ่ามันยืนถ่ายในบ้านอลิสหน่อย อลิส รอ รอแป๊บนึงนะ อืม อันนี้ เห็นมีไมค์
ง่ายเลย
ตู้มันอยู่นี่
กระตู้กระตู้ซื้อนี่ง่ายเลยครับพ่อบาดนี้
อยู่จอลงหันเลย
เนียนครับบ่ต้องเดินทอคือขั้นนั้น
เออ
ง่ายเลย
ชาวบ้านแบตอยู่ไส อยู่ในรถ ลำโพงคันพุ่นนะครับ เดี๋ยวไปเอาจากบาทเดี๋ยวไปพอดีเอา
พูดจริงๆนะ ผมต่อได้หมดนะสายแจ็คสายอะไรแต่ปลั๊กไฟเป็นอะไรที่ผมต่อไม่เก่งมากเลย
หรอ
ปลั๊กไฟเป็นอย่างที่ผมต่อบ่เก่งแท้ เหมือนต่อทีไรก็ไม่แน่นสักที
โอ้เป็นมิกไหม
ดีไหม
อืม แย่อลิสเล่นเยอะเลย เอา อุ๊ย สีแห้งยัง
ยัง
ฮะ
ถ่ายพี่น้องดูดิ
ถ่ายแล้ว
อ่าถ่ายแล้วเหรอ
ใช่หนูเดินมาฝั่งนั้นพอดีไง
โอเค ทีนี้เราก็จะเจาะเดินสายนะครับ ใช่ครับ
พรุ่งนี้
อันนี้ไปมันแพงแน่นอนยังไงก็ต้องแน่นอน
ก็ใช้เสียงได้เลย
ใช่
มีอะไรบ้างทำไม่เป็นเนี่ยฮะ
ความดี
เพื่อนเขาถือมาส่องดูลูกแป๊บนึง เต่าเล่นพวงมาลัยรออยู่
อ่า
อ้าว ส่งเสียงแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง
เสียง
ลูกเดินออกมาได้ไงอันตราย
อืม ฟังแล้วฟังปั๊บแล้ว
หืม
ฟังปั๊บ เงืดเนี่ยเนาะเงืดผัวเนี่ยเนาะ เงืดผัวผัวเก่งเนี่ยเนาะ
ไปอุ้มลูกมาดีกว่า อ๋ออยากได้พี่น้องหานว่าแล้ว อ๋อ อลิสมา อ่ะแม่อุ้ม โอ้ เหงาเลย เก่งจัง เนอะ <laughs> ยิ้มหวานด้วย เดินลงมาบันไดแล้ว ฮะ เห็นไหม หนูรู้ว่าอลิสจะเดิน
พี่น้องอาจจะ อันนี้ว่านะครับว่าเป็นอย่างไม่ตุนคือ บอกใครว่าผมเก่งเพราะอยู่บ้านผมไม่ทำอะไรเลย อยู่บ้านสายไฟเส้นหนึ่งก็ไม่จับ แค่ อะไรวะแค่สตูดิโอพังอย่างเงี้ยแค่ลำโพงพังผมยังไปให้ร้านเลย ไม่ซ่อมเองนะครับ
ป้าทำไร อืมทำไรบอกป้าสู้ๆเลย เออสู้ๆ <laughs> เอาใหม่ดิสู้ๆ <laughs> แล้วก็จะมีผ้าใบเพิ่มป่ะ
ใช่ผ้าใบปิดหน้าปิดข้างปิดหลัง ตรงไหนดีวะ ตรงไหนดี
นี่แต่ละคนแต่ละมุมเลย ใช่ไหม แยกย้ายกันทำเลยใช่ไหม
ใช่ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะติดตั้งตรงไหนดี
หิวไหม หิวไหม สรุปว่าเมื่อคืนก็แจ้ง
อืม คืนก็ลำเรื่องซอดแจ้งเลยเมื่อคืน มือเอ็นครับพอกันแน่นอนครับ ที่มันแพง บอสเอาพอ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วว่า
อ่านี่ครับ
เดี๋ยวเอาขาไปใกล้ทีละเดี๋ยวก็โดนอีก
ตัวเดียวพอ เดี๋ยวไม่อยู่แล้วแหละ ปีมันไปพิสูจน์มัน อ้าวแล้วจะคันยังไง เอาที่ใหม่ ที่นี้มันผิดพลาด ไม่เป็นไร เราจะพยายามขยายพื้นที่ออกเพื่อไม่ให้มีอะไรมาวางนะ ที่ผมติดใยๆกันแบบนี้เพราะว่า จะไม่ให้ใครเอาของอะไรมาวาง
โอ้ยเหยียบโทรศัพท์ แป๊บหนึ่งลูก เสียงป๊อกแป๊ก อืม อืม โอเคปล่อยให้ป้าทำงานนะ
โอเค เดี๋ยวเจอกันนะครับ
อืม
ที่บันแพงมืออื่น เสร็จแน่นอนครับวันนี้ ทุกอย่างถ้าราบรื่นไปได้ด้วยดี
เดี๋ยวมาถ่ายอีก
โอเคของก็มาครบแล้ว
อืม
นะครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาทำงานนะ
ครับ โอเค